วันนี้เมย์มาเที่ยวงานของดีวิถีจอมพระนะคะ เป็นงานของอำเภอจอมพระเราจัดขึ้นนะคะ คนอำเภอจอมพระก็มาร่วมงานนี้เยอะมากๆเลย และที่ถูกใจเมย์ที่สุดนะคะ ก็คือขนมของกินเยอะ ถึงแม้จะไม่ได้เยอะเท่างานช้างประจำจังหวัดนะ แต่ว่าถ้าได้ขนาดนี้ก็ของกินมีมากมายเลยค่ะ กุ้งหมึกเอยขนมนมเนยสำหรับเด็กๆนะ โตก็ชอบค่ะ เลือกซื้อของกลับบ้านเป็นของฝากกันได้เลย ตั้งใจมาเดินงานก็มาซื้อของกินนี่แหละค่ะ นี่คือเป้าหมายที่แท้จริงของเมย์นะ พาลูกชายมาเดินดูงานนะ แต่ด้วยเครื่องเล่นเขายังไม่ตั้งนะ เพราะเรามาแต่วันเลย เพราะตั้งใจว่ามาแต่วันน่ะ คนจะได้ไม่เยอะ ที่ไหนได้เครื่องเล่นเขายังไม่จัด แต่ก็ดีค่ะ มาทันขบวนแห่นะ วันนี้เขามีการรำเดินขบวนกันด้วย เครื่องขบวนก็สวยนะคะ แต่ละขบวนประกวดกันสวยงามมากๆเลยค่ะ จากที่เคยมาเดินกลางคืนนะ วันนี้มาภาคกลางวันก็ได้เห็นค่ะ โอ้โห เขาจัดรถขบวนแห่ได้สวยมากๆ จะมีขบวนแต่ละตำบลนะคะ มาร่วมกันตรงอำเภอของเราแบบนี้ ดูนะคะ สวยงามมากเลย ทั้งขบวนแห่ทั้งนางรำเรานะคะ จัดหนักจัดเต็มจริงๆค่ะ ขบวนแห่เรายาวมาก เมย์เอ็นดูแต่นางรำนี่แหละค่ะ กว่าจะรำมาถึงที่งานสุดยอดจริงๆเลย